เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Ragnarok Crush นะครับทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้เอ่อไม่กี่วันนี้เองนะ แล้วผมก็ลองเล่นแล้ว มันเพลินดีนะครับ มันคลายเครียดดีอ่ะ จะว่ายังไงดีอะ <laughs> ต้องลองมาเล่นเองเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำส่วนประกอบต่างๆในเกมนะครับว่าเออมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปจนถึงตอนนี้เนี่ยเป็นเลเวลแปดแล้วก็ job แปดแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ มันยังเล่นได้เพลินๆอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเติมเงินเนี่ยนะครับ ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ ขอตัดเข้าโฆษณานิดนึงนะครับ แต่ก่อนที่รับชมโฆษณากันเนี่ย ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนอ่าถ้าใครกดแล้วเนี่ย ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยเว้ยทุกคนว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ และอะไรที่มันน่าสนใจในเกมนี้บ้าง มันเล่นยังไงนะครับ แล้วมันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้บ้างนะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไป ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับ ราคาถูกปลอดภัย และเติมง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะ ทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับ เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับ ก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยเนี่ยว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเติม ROM Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะ อย่างสมมติว่าผมจะเติมสามล้านนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะทุกคนนะครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ ก่อนอื่นนะครับตัวเกมเนี่ยเขาได้ออกแบบมาให้เป็นเกมทรงแนวตั้งแบบนี้นะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ คือแบบแบบเนี้ย นะครับ มันมีอะไรบ้างเนี่ย มันก็จะเป็นการผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นอ่าพวกด่านต่างๆเนี่ย มันจะเป็นเกมเหมือนเกมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเกม Candy Candy อะไรพวกนั้นอ่ะเออนั่นแหละนะทุกคนผมก็เรียกไม่ถูกว่ะนั่นแหละแบบนั้นเลยนะครับภายในตัวเกมแล้วก็หน้าตาเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ มีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันหลักๆนะครับที่จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ ก็จะมีร้านค้าคู่หูหน้าหลักนะครับ ตัวละครแล้วก็ dungeon นะทุกคนอันนี้เนี่ยผมยังไม่เคยลงนะครับ เพราะว่า อ่าด้วยตัวผมเองเนี่ยเล่นมาแค่นิดนิดๆหน่อยๆนะครับนี่อ่ะแล้วก็มีเปลี่ยนอาชงอาชีพอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ลองเลือกกันได้ตรงนี้เนี่ยนักดาบนะครับก็จะมีแนะนำคู่หูด้วยนะ ตรงนี้แต่เวลาการเปลี่ยนมันจะมีให้เราเลือกเนี่ยนะครับช่วงเลเวล อ่าถ้าจำไม่ผิดเลเวลสามเลเวลสี่เนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกคลาสแล้วนะครับ ทุกคนอ่ พอเราเลือกคลาสเนี่ยมันก็จะเป็นคลาสนั้นไปเลย แล้วก็มันก็จะมีแนะนำคู่หูนะครับ คู่หูคืออะไร คู่หูก็คือตัวละครที่เราจะต้องใช้เล่น ในตัวเกมจริงๆนะครับ แต่ว่าตัวละครหลักเราอ่ะมันคือตัวนี้นะครับ มันจะช่วยเราโจมตีทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีพ่อค้า มีนักธนู มีฮาริฟนะครับ ก็คือพวกทีฟนั่นแหละ อ่ะ แล้วก็จะเป็นนักดาบนะครับ คู่หูพวกนี้ก็แนะนำตามนี้เลย ถ้ามีมันก็จะดีนะ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของตัวละครของเรานะครับ เราสามารถตั้งชื่อตัวละครเราได้ด้วยนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย ผมก็จะตั้งเป็นชื่อผมเลยนะครับ ชื่อช่องไปเลยละกัน อ่ะ โอเค อัปเดตฟรีหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่มาแล้วครับ นี่นะ แล้วก็ dungeon เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็หน้าหลักตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปต่อสู้นะครับ ผจญภัยเนี่ย ก็คือตรงนี้เลยไว้ทุกคน คู่หูอย่างที่ทุกคน สงสัยว่ามันคืออะไร มันก็คือตรงนี้แหละนะครับ เราสามารถเอาตัวละครพวกนี้เนี่ยไปใช้ในการต่อสู้ได้ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นในเกมนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแม้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าเออ ไอ้คำว่าแต่ว่าเนี่ยมันแตกต่างยังไงนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ออกนะครับ นี่เราสามารถอัปเกรดแล้วก็เอาไปร่วมต่อสู้ได้เช่นกันนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปลงเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดทีมกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ร้านค้านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของการเติมเงินแพ็กเกจต่างๆนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะเติมเงินแพ็คต่างๆเนี่ยเพื่อให้ตัวละครเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ ร้านนี้เนี่ยเติมง่ายเติมไวเติมสะดวกเติมรวดเร็วมากนะทุกคนอ่าแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ ก็ลองไปใช้บริการกันได้นะ โดยลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใน description อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ลองเลื่อนลงไปดูนะ โอเค มากันต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆสะสมไปได้นะครับ มาทีนี้นะครับถึงคราที่เราจะเป็นที่จะต้องไปต่อสู้แล้วนะครับ ในหน้าต่อสู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการเอาชนะ การเอาชนะเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆ แบบเราออฟไลน์อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถรับในส่วนของของรางวัลต่างๆ มากมายตรงนี้ได้นะครับ ในอีก สิบเก้า นาทีเนี่ยผมก็จะสามารถรับของพวกนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เริ่มเส้นหลักเนี่ย อันนี้ก็คือการที่เราเนี่ยเข้าไปต่อสู้ใน stadium นี้นะครับ แล้วก็เรียกเนี่ย เรียกก็คล้ายๆ เราเปิดกาชานั่นเองครับ มันจะมีตัวละครให้เราเนี่ยนะ อ่า อัญเชิญนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่มีเพชรพอที่จะอัญเชิญได้ สิบ ครั้ง แต่ว่าผมจะอัญเชิญ หนึ่ง ครั้งให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับว่า เออ การอัญเชิญเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยก็กดอัญเชิญไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ปึ๊บ ปึ้ง อ่า นี่ครับ มันจะหน้าตาประมาณนี้เลยเว้ยทุกคน แล้วมันก็จะสุ่มออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ดีนะครับ เป็นตัวสีฟ้าประมาณสอง สองดาวถึงสามดาวแค่นั้นนะครับ นี่เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นสีฟ้าตอนแรกนะครับ ที่มันจะเป็นแสงวิ่งมา อ่า อันนี้แหละ แล้วก็อันนี้อัญเชิญว่างเปล่านะครับ เราจะลองอัญเชิญให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นี่ แบบนี้เลยทุกคน ปั๊บ อ่า ได้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นสองดาวนะ อ่า นี่แหละครับทุกคนก็จะคร่าวๆประมาณนี้ตรงนี้เนี่ยครับอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราสามารถนำของพวกนี้เนี่ยมาอธิษฐานได้นะครับอ่าอธิษฐานฟรีหนึ่งครั้งปึ๊บมันก็จะสุ่มของมาอ่าเราจะได้หินตรงนี้มานะครับพระระฆังนี่มันจะมีสองแบบอ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราใส่ของตรงนี้หรือว่าเราจะเปลี่ยนของต่างๆตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับกดค้างที่รูปเพื่อที่จะดู status ของชิ้นนั้นนะครับว่าเอออันนี้ดีไหมนะครับหรือว่าเราใส่อะไรเข้าไปดีเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นนะครับซึ่งค่า status พื้นฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ status รองจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นธาตุนะครับหินนักปราชญ์นักปรัชญานะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นลายงูขั้นสูงใช่ไหมปึ๊บลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามีให้เปลี่ยนไหมอันไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับขนาดนี้มีหนึ่งร้อยชิ้นอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนได้แค่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ลองเลือกสายให้ตรงกับที่เราเล่นนะครับอย่างผมเป็นสายเวทมนต์นะครับผมก็ต้องเลือกสายเวทมนต์หรือว่าจะดู status เอาก็ได้นะครับอันนี้ก็โจมตีกายภาพโจมตีเวทมนต์สองร้อยสามสิบสามนะครับแต่อันนี้สามร้อยสิบเอ็ดอันนี้อาจจะดีกว่านะครับก็เลือกอันนี้ไปแบบนี้นะทุกคนอ่ะโอเคทีนี้นะครับทุกคนก็เห็นแล้วนะครับเราก็ไปลองดูฟังก์ชันทางซ้ายมือกันนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะรางวัลการใช้จ่ายต่างๆนะครับเหมือนเราใช้เพชรไปเนี่ยเราก็จะปลดล็อกนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมใช้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วถูกปะผมก็จะมากดรับตรงนี้ไปปุ๊บอ่าแล้วก็กดรับไปอีกทีนึงนี่เราจะได้ทั้งเงินได้ตัวอัปเกรดนะหินอัปเกรดนะครับแล้วก็ตัวยาตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในส่วนของการสุ่มนะครับเพื่อที่จะไปใช้เล่นในเกมจริงๆอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้อ่าเราก็จะได้ตัวนี้มาซึ่งตัวนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับโอเคอืมผมอยากอัปเกรดตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการอัปเกรดนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัว monster ของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราต่อสู้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะอัพประมาณนี้ได้เท่านี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้นะครับเรามาต่อสู้กันดีกว่าเริ่มเส้นหลักนะครับเราก็จะกดตรงนี้เพื่อจะเริ่มนะครับอ่ะเราก็จะกดตรงนี้เพื่อออกรบนะครับนี่มีคู่หูที่แข็งแกร่งกว่าออกรบยืนยันแก้ไขหรือเปล่าเราก็จะไปกดที่จัดทีมนะครับเพื่อที่จะเอาตัวละครบางตัวออกแล้วก็ใส่บางตัวเข้าไปแบบนี้นะครับซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยเราจะได้แบบนี้เลยหรือเปล่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะไม่ได้แบบนี้เลยแต่ว่ามันจะเป็นการผสมผสานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะผมใส่แบบนี้ไปแล้วก็ค่าพลังตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นนะนะอ่ะโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นสี่ดาวใช่ไหมสี่ดาวสี่ดาวสี่ดาวเกมจะมีธาตุมีอะไรพวกนี้ด้วยนะบันทึกกระบวนนี่ครับผมก็จะเอาตัวใส่เข้ามาแล้วแล้วก็กดออกรบได้เลยอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นในเกมแล้วนะครับทุกคนมาฟึบอ่ะนี่ครับ crush นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะ ให้เราเลือกนะครับ เมื่อเรา crush ได้เนี่ย มันก็จะมีบอกนะครับว่าทั้งหมดความเร็วนะครับ ความเร็วการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด หก นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือทุกตัวเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สังหารศัตรูได้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนี่ยผมว่าแรกๆควรจะใช้นะครับ เพราะว่ามันดีมากๆ อ่ะผมจะเลือกอันนี้ไปปั๊บแบบนี้นะครับทุกคน พวกคู่หูถูกเถาวัลย์รัดนะครับ มันก็จะเป็นตรงนี้อ่านี่ที่ว่าถูกเถาวัลย์รัดนะครับไอยาตรงที่ผมบอกไว้ว่ามันจะไว้ใช้ยังไงเนี่ย มันก็คือตรงนี้ไว้ทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้เลย ยาจะมาใช้ตรงนี้นะครับ ไอตัวที่เป็นตรงนี้ เวลากดใช้ไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการ refresh รอบรบในตำแหน่งคู่หูทั้งหมดนะครับ ก็คือจะสลับนั่นแหละนะ เราไม่ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการลากคู่ในสนามใดก็ได้ เพื่อจะสลับตำแหน่งนะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มจำนวน เก้า นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม ห้า แต้มในการสลับนะครับ สมมุติว่าเราสลับ หนึ่ง ครั้งเนี่ย อย่างสมมุติว่าผมสลับอันนี้มาปุ๊บ หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้จำนวน เก้า เนี่ยไป หนึ่ง อ่า นั่นแหละครับ น้ำยาตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยในการเพิ่ม เก้า ตรงนี้ ทำให้เราสามารถจัด combo แล้วก็ผสม monster ได้ดีมากยิ่งขึ้นทุกคน และอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการสุ่ม สาม คู่หูนะครับ เพื่อเพิ่ม หนึ่ง ขั้นนั่นเอง อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกยานะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับในตัวเกมของเราเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเออมันทำยังไงได้บ้างนะครับ ที่จะ อ่าทำให้มันติด combo ที่ดีนะครับ ก่อนอื่นเลยทุกคน การสลับเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้สลับแล้วเด้งกลับนะครับ ถ้ามันไม่ไม่เข้าอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมคำนวณแป๊บ อันนี้ อ่ะ โอเค แบบนี้นะครับ ลงมาแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ มันจะสลับแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่เด้งคืนกลับไปเห็นปะแต่ว่ามันจะถูกใช้ตรงจำนวน เก้า ตรงนี้เนี่ย มันจะถูกใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องคำนวณดีๆนะทุกคน อย่างอันนี้เนี่ยผมต้องการให้มันได้ สี่ อันนะครับ หรือว่าจะเพิ่มไอ้อันหนึ่งก็ได้ ก็คือขยับตัวนี้ขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเอาตัวนี้ดันเข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางแผนยังไง ยิ่งเราผสมได้เยอะนะครับ คอมโบได้เยอะ มันก็จะยิ่งได้ตัวโหดนะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนี้ดูปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรวบรวมให้ครบ สาม ขึ้นไปนะครับ เหมือนคล้ายๆบิงโกนั่นแหละทุกคน ก็แบบนี้เข้ามาแบบนี้นะครับ มันก็จะรวมปั๊บ อ่า ครัช เห็นไหม เราก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการวางแผน และตัวที่เราผสมไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้เหมือนคล้ายๆกับการอัพเลเวลนั่นเอง ทีนี้นะครับผมก็ต้องไปหาตัวอื่นอีกว่า เออ เราจะทำยังไงให้มันผสมแล้วออกมาได้ตัวที่ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีการจำกัดเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอ่อลากจบจำนวน เก้า แค่ไหนนั่นเองทุกคน อย่างอันนี้เนี่ยผมต้องการที่จะเอาตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ และตัวนี้เนี่ยเอ่อ ต้องการให้มันไปทางซ้ายสุดอ่ะ อืม ปึ๊บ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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้ห้าแต้ม เอ่อ มันเยอะเกินไป ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นผมจะ อ่า ดันตัวนี้ขึ้นไปเลย อ่า โอเค แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ไม้ใช่ไหมตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้า โอเค แล้วก็มาตรงนี้ อ่ะ ไม้ตรงนี้เข้ามา อันนี้จะเป็นสี่ตัวนะครับ มันจะได้รวมเป็นหนึ่ง นี่ อ่า เห็นไหม เนี่ย ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม แล้วต่อมานะครับ ถ้าผมเอาตรงนี้ลงมาแบบนี้ ปึ๊บ ก็จะกลายเป็นออกเบบี้นี่ครับ อืม อืม เอานี้มา เพื่อปลดล็อกเถาวัลย์นะครับ นี่แหละ เกมมันจะเล่นประมาณนี้แหละทุกคน เหลือผมเหลือสามเก้า ทีนี้นะครับ พอเราเหลือแค่นี้เนี่ย เราก็ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้มันหมดดูนะครับ มันจะมีข้อแม้นิดนึงไว้ทุกคน ถ้าเราเล่นหมดอ่ะ ปึ๊บ ผมขอใช้น้ำยาหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะทำคอมโบ ใส่เข้าไปแบบ อ่า เดี๋ยวนะ ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่า ทีนี้นะครับ ไอ้ตัวเหรียญเนี่ย มันคืออะไร เหรียญมันคือกล่องสมบัติเว้ยทุกคน แบบนี้ ยิ่งเรารวมเยอะมันจะได้กล่องที่ดีนะครับ แล้วพวกนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นไอเทมพิเศษ หรือว่าเป็น buff พิเศษให้เรานะครับ ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับ ผมจะเลือกตัวนี้ อ่า โจมตีแรงขึ้นนะครับ อ่า ตรงนี้เหรอ มานี่หนึ่งที เอ้า ลืมมอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ ขึ้นไปแบบนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับ พอจำนวนเก้าเราหมดเนี่ย เราก็ต้องมาสู้กับ monster ต่างๆนะครับ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้ตัวละครตัวหลักของเราเนี่ย มันจะช่วยโจมตีนะครับ มันก็จะประมาณนี้ พอกล่องสมบัติตรงนี้มันครบเนี่ย มันก็เหมือนว่าเปิดออกมาแล้วนะครับ มันจะได้ buff พิเศษเพิ่มขึ้น ไอ้ที่ผมให้ทุกคนเลือก อี เอ็กซ์ พี ในช่วงแรกเนี่ย ก็เพราะอันนี้แหละนะ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็ลองเลือกกันแล้วกันนะครับ ว่าเราอยากจะได้อะไร จะได้โจมตีทั้งหมดบวก สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะอัปเกรดไอ้ตัวกระบองเพชรตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัวขั้นสองนะครับ หรือจะเป็นพายุทอร์นาโดมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ อ่า จะซัดศัตรูขับไล่ไปนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเลือกในส่วนของตัวนี้ อ่า เพื่อที่จะอัปเกรดของมันนะครับ และเดี๋ยวเราอัพอีกทีนึงเนี่ย มันจะเป็นขั้นที่สามนะครับ อ่า เห็นไหม เนี่ย พอขั้นต่อไปมันจะเป็นแบบนี้ และผมจะอัพแบบนี้เพื่อที่จะให้ได้ไอตัวตัวนี้เนี่ย สองตัวนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ต่อมานะผมก็จะอัพขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ แบบนี้ อ่า ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเห็นไหม ต่อมานะครับ เราก็ลองดูอีกว่าเราเนี่ยขยับขยายหรือว่าเลื่อนตรงไหนได้อีกนะครับ หนึ่ง สอง ผมจะขยับนี้มา อ่ะ ก็จะได้เป็นตัวออกตัวนี้นะครับ อ่า มีตรงไหนได้อีก อ่ะ ตรงนี้ได้อีกสองตัว โอเค หมดนะครับ หมดรอบเราก็สู้ต่อนะครับ แบบนี้ ซึ่งพอเราชนะในแต่ละรอบเนี่ย มันก็จะเป็นวันต่างๆนะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้เลย แล้วก็ครบ สิบ วันเราก็จะเจอบอส ครบ ห้า วันเราก็จะเจอมินิบอสนะครับ อ่า อันนี้เราจะเอาในส่วนของอันนี้ละกัน นี่ เพราะมันเยอะ มันเยอะ นะเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วตรงนี้มันจะมีเก็บเกจอีกอ่าตรงข้างล่างขวามือเมื่อสักครู่นี้มันจะมีเกจให้เราเก็บด้วยนะครับ ลงมานี้ เว็บ แล้วก็อันนี้สลับมาเห็นไหมเนี่ยมันเล่นไม่ยากครับทุกคนมันเล่นง่ายมากแล้วก็เพลินดีเหมือนกันนะผมเล่นเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรอ่ะอันนี้ผมจะเอากล่องใหญ่ปึ๊บ เพิ่มจำนวนเก้าขึ้นมาสาม เก้ากับเอ่อ เอาอะไรดี ขวานเรามีแค่สองอันเนี่ยไม่คุ้มงั้นขอเพิ่มจำนวนเก้าแล้วกันนะครับ แล้วก็เอามังกรตัวนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง ปึ๊บเป็นสี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะรวมมาได้อีกสองตัวโอเค ทีนี้เอ่อหนึ่งสองหมดพอดี เราต้องลองดูนะครับว่าเราจะจัดสรรยังไงได้บ้างอืม อ่า ตรงนี้ไม่มีแล้วอันนี้ขยับมาก็ไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เนี่ย นะครับขยับมาช่องหนึ่ง แบบนี้อ่ะ และก็เอาตัวนี้ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งช่องโอเค มันจะได้ช่วยโจมตีกันนะครับ ถ้าเกิดมี monster หลุดมาเนี่ยอันนี้นี่กล่องตรงนี้เต็มแล้วปุ๊บเห็นไหมเราก็จะเปิดตรงนี้ผมก็จะเลือกแต่ อี เอ็กซ์ พี นะครับเพื่อที่จะให้กล่องเนี่ยมันเปิดได้ไวมากยิ่งขึ้นเวลาตีมอนเคลียร์มอนเนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าหมดแล้วอ่าวันที่สี่นะครับแล้วก็ขยับมาทางนี้ขึ้นมาร่วมปั๊บเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้ออกเบบี้ใช่ไหมขวานมันอยู่ข้างล่างหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ สลับ โอเคบอสจะวิ่งมาตรงนี้นะครับผมจะทำการอัพขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตรงนี้สองแล้วใช่ปะ ดันตัวนี้มานี่ ดันตัวนี้มานี่ ดันตัวนี้มานี่และดันตัวนี้ขึ้นไป ปึ๊บโอเค ทีนี้ผมก็ต้องมีหกเก้าผมจะจัดเซตแบบนี้ อ่ะปึ๊บ อ่าโจมตีทั้งหมดบวก หกเปอร์เซ็นต์ อืมอืมอืมขอตรงนี้อีกหนึ่งอันแล้วกัน โอเค พร้อมครับ มาเดี๋ยวเราต้องเก็บตัวนี้ไว้เดี๋ยวตอนบอสมันชาร์จนะครับทุกคนถ้ามันชาร์จเราต้องใช้ โอเคจบเลยนี่แหละครับทุกคนประมาณนี้ไว้คร่าวๆแล้วเราก็มาเก็บเล่นเกมต่อไปอ่าแล้วก็กดนี่ครับ สุ่ม โอเค ทุกวันเพิ่มหนึ่งก้าวนะ บันทึกไป นี่ เป็นไง นี่แหละครับ เกมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ไว้ทุกคนเนี่ย เล่นอย่างเงี้ย เล่นเพลินๆ เล่นไปเรื่อยๆ มันไม่ได้อะไรมาก แล้วก็อันนี้นะครับ เมื่อ สิบเก้า นาทีที่เราก่อนที่จะนี่ใช่ปะ เราก็มากดรับตรงนี้ไป นี่เราจะได้ของได้ยาได้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปไว้ใช้ในการอัพตัวละครเราอีกทีหนึ่งครับ นั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้สำหรับเกมนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ มีคำถามอะไรตรงไหนเนี่ย หรือว่าอยากจะแนะนำตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละ เจอกันนะครับ